เบิ่งสายพันธุ์หมู่นี่จ้ะพี่น้อง บักอื้อ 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 ฟักทอง รูปร่างฟักทองเนาะจ้ะ แต่ละลูก แต่ละลูก แต่ละสายพันธุ์ เทศกาลฮาโลวีน ดู เบิ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย หน่วยนี่คือน่ารักแท้จ้ะ นี่สีออกชมพูนี่แม่จ้ะ นี่ น่ารักสวยงามจ้ะ อุ้ย แต่ละลูกแต่ละหน่วยแม่ รูปร่างจ้ะพี่น้อง น่ารักบ่ รูปร่างบักอือ รูปร่างบักฟักทอง ดูหน่วยนี้ ดูหน่วยนี้พี่น้อง ดูอีกหน่วยนี้ เอ้ย หลายหลายหลายรูปร่างจ้ะ จ้ะ โล่งโง่งเล่งเง่งอยู่ โจดโลดเจดเลดอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ละลูกแต่ละหน่วยเนาะ เบิ่งหน่วยนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเนี่ย เบิ่งลวดลายเขาเนี่ยจ้ะ โอ้ โอ้ หลุดมือ ดู น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ ดูสีนี้ ดูสีนี้ ออกชมพูเหลือง น่ารัก น่ารัก จ้ะ พี่น้อง ตรงนี้ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ จ้ะพี่น้อง นี่แม่ นี่แม่ เยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง รูปทรงแปลกๆ หลายๆ อย่าง หลายๆ รูปทรงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดโคตรโลดเขตเลด เฮ็ดงงโล่งเย่งเล่งอยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งหน่วยนี่จ้ะ <laughs> คือหมากน้ำเต้าแท้ โอ้ย น่ารักเนาะ ดู เยอะแยะค่ะพี่น้อง ป้าชาเดินชมต่อเลยค่ะพี่น้อง พุ้นทางพุ้นเยอะแยะเลยค่ะ พุ้น ไปจ้า เบิ่งฟักทองน้อย ฟักทองน้อยหน่วยน้อยๆ นี่ หน่วยส่ำกำมือนี่จ้ะพี่น้อง ส่ำอ่องมือนี่ นี่ก็น่ารักคือกันค่ะ นี่คือฟักทองจริงๆ ค่ะ ไม่ใช่ของเล่น <laughs> บ่แม่นฟักทองปลอมค่ะ ฟักทองอีหลีค่ะพี่น้อง อยู่ในฟาร์มเลยจ้ะ นี่จ้ะ เยอะแยะค่ะ คุณนะคะ คุณ เต็มเลยจ้ะ มาเบิ่งอันนี้อีก มาเบิ่งอันสีขาวนี่ค่ะพี่น้อง สีขาวก็น่ารักคือกันจ้ะ หน่วยนี่น้อย ส่ำอ่องมือนี่ ส่ำกำมือนี่จ้ะ น่ารัก น่ารักจ้ะ ไป ไปชมต่อจ้ะพี่น้อง